ค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
Toe Kung Chanel นะครับ
แล้วก็ Toe Kung Chanel ค่ะ
น้องต่อมาเล่นด้วยนะวันนี้
ใช่ค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นซ่อนแอบใน Ch-Ra Land&house
เอา
กันนะคะทุกคนก็
ที่จริงพื้นที่ Ch-Ra Land มันกว้างมากนะครับทุกคนแต่เราจะเล่นแค่ตรงตึกนี้เท่านั้นนะแล้วก็รอบข้างตึกนิดหน่อยนะครับ
คือ ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะทุกคนก็
ฝนจะตกด้วย เราต้องรีบเล่น
เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าตอนนี้นะคะ คือมืดมามืดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมีกล้องประจำตัวของทุกคนนะคะ โชว์กล้องหน่อย
ใช้เป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มโอน้อยออกกันเลยนะคะ ทุกคน
ว่าใครจะเป็น
ค้นหาหนึ่งคนคนซ่อนสองคนนะคะ
เราจะเล่นทั้งหมด3ตานะครับ
โอน้อย
ไปโอ้น้อยออก
ตาแรกน้องต่อเป็นนะคะถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณนะคะ
ตาแรกน้องต่อเป็น
อย่าลืมกดอัดวิดีโอด้วยนะ ไปค่ะทุกคนไปค่ะทุกคน
ต่อทุกคน ก็ผมคิดไว้
พี่คน
ชั้น2นะครับแล้วก็เป็นห้องหลังสุดนะครับที่คิดไว้นะครับคือจะแอบเป็นชั้น2นะครับแล้วก็เป็นห้องหลังสุดนะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อ เพื่อจะได้แบบแอบเนียนสุดนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเล่นบนตึกนะครับก็บนตึกก็จะมีทั้งหมด3ชั้นชั้นดาดฟ้านะครับก็ชั้นดาดฟ้าของชั้นที่3ก็คือชั้น4นั่นแหละ ประมาณ4ชั้นนะ แต่เนี้ยเข้ามาห้องข้างๆนะทุกคนมาเนี่ยมันมีทางเดินมาข้างๆนะครับ แต่นี้เราอยู่ในห้องนะครับห้องเสียงมันก้องนิดนึงนะทุกคน วิวก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากข้างหลัง เดี๋ยวเรารอตรงนี้แป๊บนึงนะครับ
โอเคเดี๋ยวว่าจะแอบห้องนี้นะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างรกนะคะ เดี๋ยว มันไม่ได้อะมัน น่าจะตรงนี้ค่ะทุกคน เสียงดังมากเลยนะคะ
น้องนับช้ามากเลยทุกคนผมว่า น้องน่าจะหาผมไม่เจอนะครับเพราะว่ามันจะยากเกินนะครับ เรา ห้องเนี้ยเราเก็บไปใช้นะทุกคนเก็บไปใช้ตาที่พี่ของผมเป็นนะครับเพราะว่า พี่ของผมอาจจะหาไม่เจอนะครับ แต่อันเนี้ยเราต้องอ่อนๆให้น้องหน่อยนะครับไม่กล้องโอเค เราต้องอ่อนให้น้องหน่อยนะครับเพราะว่าน้องไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขอแอบดูนิดนึง ตอนนี้ผมคิดว่าน้องผมน่าจะเข้าไปหาพี่ผมข้างล่างนะครับ มีคนเจอผมแล้วอ่ะคงอุตส่าห์อ่อนให้อ่ะโอ้โห แล้วเจอพี่อูหรือยังครับน้องต่อ
ยังไม่เจอครับ นี่ครับเราเจอหนึ่งคนแล้วนะ
ไปเดี๋ยวพี่ถือให้ต่อปิดกล้องเลยก็ได้ทุกคนมาเดี๋ยวผมถือกล้องให้น้องเองปะ <laughs> ต่อเร็วๆนะ
มีเลยสักคน
ไม่มีนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปกันนะครับ
ทุกคนเสียงลมแรงมากเลยนะทุกคนไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงลมหรือเปล่า แล้วเรารีบต่อเร็วๆหน่อยจะหมดเวลาแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยวพี่วิ่งตามเอง มีไหมครับ
บอสเจอนะครับคนเดี๋ยวเรา
ไปเร็วรีบไปดูในห้อง ทุกคนผมก็อ่อนให้ครับเพราะว่าอยู่นะ ไม่มีหรอกในครัวไม่มีในครัวไปวิ่งไปเลย ต่อพี่ว่าอยู่นี่แหละต่อ พี่ว่าอยู่ในห้อง เอาโทรศัพท์มาฝากพี่ไว้ ตอนนี้ยังไม่ผ่านไปเลย ทุกคนเราเจอแล้วเรียบร้อย
ออกมาเลยน้องชาย
เดี๋ยวออกมาข้างนอกกันนะทุกคนข้างในเสียงดังมาก
ออกมาเลยน้อง
เจอแล้วนะทุกคน ทันเวลานะครับดูนะทันเวลานะ น้องเดินมาตรงนี้หลายรอบแล้วเมื่อกี้
โดยคนสุดท้ายปะเนี่ย เราชนะนะคะทุกคน
แล้วเราจะเอาอะไรมา
ค่ะทุกคนก็เป็นไงจบไปแล้วตาแรกไปแอบที่ไหนมา
น้องฉันตอนแรกฉันจะเข้าไปข้างในแล้วแต่ฉันอ่อนให้น้องฉันคิดว่าน้องยังไม่ขึ้นไปฉันก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกห้องน้องก็เลยเห็นฉันเลย
เป็นไงบ้างคะค้นหาเหนื่อยไหม
เนี่ยครับ
เดี๋ยวตาที่สองมาโอน้อยกันนะคะ
แล้วเจ้าโอ้น้อยออกหนึ่งรอบนะครับ
ที่จริงเราเข้าไปในห้องแล้วนะแต่เราหาไม่เจอแล้วก็เลยเข้าไปมุดใต้โต๊ะดู
มาทุกคนโอละน้อยออก
เอาเลยหน่อยออก
ชัดเลยนะทุกคน ก็
โอเคทุกคนแล้วก็ผมอยากจะเพิ่มอีกหนึ่งกฎนะครับก็คือในห้องครัวไม่สามารถถ่ายได้นะครับว่าอันตรายเนาะมีดเยอะอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะมาแอบกันเลย
ขอพูดนิดนึงนะก็คือถ้าเกิดหาคนแรกเจอแล้วให้ทักบอกเลย
จะได้กระชับเวลานะครับเพราะฝนจะตกแล้วเนาะ
ใช่ ทักบอกคนที่เหลือเลยว่าหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ตรงไหนแล้วให้ไปดูว่าเราซ่อนตรงไหน
โอเคครับ
ไป
บอกเลยนะ
กี่วิ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะนับเป็น20วิเนาะแล้วก็หา5นาทีตอนนี้ก็ 16.03 ครับก็คือ 4:03 น.นะครับ
ก็ถึง
ก็ถึง 16.
23
ไม่ถึง 16.0 09แล้วกันเนาะทุกคนรวมเวลานับด้วยโอเคเดี๋ยวผมไปปิดตาก่อนแล้วกันเจอกันครับ
ไปค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราไปกันเลย ไป
ไปค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราไปกันเลย
ครั้งนี้นะ
เดี๋ยวเรา
ครั้งนี้เราจะไป ข้างหลังห้องน้ำนะ เดี๋ยวรอมันฟุบลงไปก่อนนะทุกคนไป เราจะไปข้างหลังคือมันนับเวลาแค่20 วินะคะทุกคน ก็ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ห้องน้ำแล้ว มันให้เวลาแค่20 วินับนะทุกคนซึ่ง มันน้อยมาก เราจะไปทางไหนดีทุกคนเชื่อป่ะตอนนี้เวลาหมดแน่เลยอะโอเคแต่ อยู่นี้ไปกัน ห้องน้ำผู้ชายนะคะ เนียนไหมไม่ได้ว่ะ ชิบหายละได้ ต้องทำตัว ผอมๆนะคะต้องเหม็นมาก
เราจะไปแอบข้างบนนะครับ เราไปแอบข้างบนคือเนียนมากเลยนะเกิด ไปแอบเลยทุกคน เราแอบตรงนี้เนาะ ไปเราแอบไป ตอนนี้เราอยู่ข้างบน ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2ครับ เรา
ไปแล้วเด้อ
คนมันประกาศเริ่มเนาะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรารีบหน่อยนะ5 นาทีนะครับ ผมเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะประมาณ4 นาทีนะ ในนี้ไม่มีนะครับ ผมกับกล้องอีกกล้องนึงแล้วกันเนาะทุกคนเพราะว่ากล้องนี้มันจะมองไม่เห็นนะครับ
ไม่ได้ก่อน ไม่ได้จริง เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ ตรงต้นกระเพราข้างหลังนี้นะคะ เป็นอะไรที่โล่งมาก ตรงนี้นะทุกคน ตอนนี้โตอยู่ตรงนู้นนะคะ ข้างหลัง ทุกคนเอาจริงตรงเนี้ย โล่งมาก
ชั้น2ทุกคน ไปแล้วเด้อ ชั้น2ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรารีบหน่อยนะทุกคนจะหมดเวลาแล้ว อยู่ในห้องนี้ก่อนโอเคไม่มี ไม่มีเอ้ยเจอแล้วทุกคน เจอน้องต่อแล้วนะครับ
คือถ้ามันมาตรงเนี้ย มันมาชั้นสองเนี่ยมันเห็นเราเลยนะโอเคทุกคนมันทักมาว่าเจอครบแล้วเหลือแค่เรานะ ก็เดี๋ยวเรา รอก่อนถ่ายรูปส่งไปนะคะ ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ให้เขามาดูนะคะ ว่าเราเนี่ยแอบแนบเนียนอยู่ตรงนี้นะคะ
คนตอนนี้อูก็จะส่งรูปมาเรียบร้อยแล้วว่าอูอยู่ไหนแต่เราไปดูอูกันว่าอูนั่งอยู่ตรงไหนครับ ใช่เอ๋ทุกคนตอนนี้ก็เจออูละ ทุกคนรอบแรกที่ผม อันเนี้ยผมดูแล้วไม่เจอนะทุกคนมันน่าจะวิ่งอ้อมไป
ไม่แต่เรา
นี่นั่งแอบอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้โหกูว่าอยู่ดูตรงนี้แล้วไม่เห็น
ใช่เหรอ
ดูตรงเนี้ย
มาถึงไหนเหอะ
ยืนข้างบนแล้วก็ดูตรงนี้
โอ้โห ไม่เห็นหรอกอย่างนั้นนี่ค่ะ ฉันอยู่อย่างนี้ค่ะเมื่อกี้ค่ะ
โอเคทุกคนไปเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับแต่เรารีบไปตรงนู้นกันเลย
ก็เอา อีกหนึ่งรอบอะไปแอบที่ไหนกันมาบ้าง
ผมแอบอยู่ข้างบนตรงนี้แบบ
ตอนแรกฉันไม่เห็นน้องแล้วฉันจะลงมาแล้วดีนะเห็นว่าเสื้อน้องใส่มาดูสิเสื้อน้องผมดิครับทุกคนว่าจะประมาณนี้ <laughs> มาทุกคนเลยอีกหนึ่งรอบแต่เรารีบเล่นเลยฝนน่าจะตกแล้วแหละ
อ้าว
เดินยังเบาอ่ะ
ยังไง
คือเมื่อ
ไปเดี๋ยวเราเล่นกันเลย
กี้เรามองไม่เห็นเลยครับ
จะโอนน้อยออกไหม
คือเดินเบามาก
โอ้นายออกหรือแกจะเป็นเลยก็ได้
หรือว่าไง
แล้วนะ
เดี๋ยวฉันเป็นก็ได้เพราะว่าไหนๆก็เป็นกันครบละ
โอเคเพราะ
ไปเดี๋ยวเรา
พี่ผมยังไม่ได้เป็นนะครับเหลืออีกรอบหนึ่งป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
ก็ อย่าลืมตั้งกล้องนะจ๊ะ
จ้า ครับทุกคนก็ที่ผมคิดไว้นะครับ ก็คือ เราจะไปแอบที่อุเคยแอบนะคือเมื่อกี้นะคือตรง ต้นหญ้าแหละ อูจะคิดว่าเราจะไม่ไปแอบแต่ที่จริงคือเราจะไปแอบนะครับ ไม่รู้มันจะเนียนไหม แต่ผมจะไปข้างหลังร้านเลยดีกว่านะทุกคนแค่กอหญ้าผมว่าน่าจะบังไม่มิดนะครับ
คือแต่เราจะไม่แอบในห้องน้ำครับ เราจะแบบตรงอื่นนะ คือเราไปแอบเลยทุกคน เราแอบกัน คือตรงนี้เหลือเวลา ไม่เยอะเลยนะ แอบเลย คือเราไป แอบตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ไม่น่ามีใครเห็นผมหรอกเนาะ เราแอบเลย
เราเจอน้องเราอยู่ตรงห้องน้ำ น้องก็จะไปแอบที่เดียวกับอูนะทุกคนแต่เราจะไม่ คือเราจะตรงนี้แหละ เห็นไหม ตรงนี้ก็คือโม่ปูนนะครับเราจะนั่งแอบอยู่ตรงนี้แหละ
เราแอบกันนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปแอบข้างล่างนี้ก่อนนะทุกคน
เราเจอน้องเราอยู่ตรงห้องน้ำ
เดี๋ยวเราไปแอบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแอบในพุ่มหญ้านี้เลยนะ แอบกันนะทุกคน ผมนี่ก็เนียนมากนะ ไม่มีใครเห็นผมหรอก ผมอยู่ตรงนี้ก็เนียนมากนะ เราจะอยู่นี้ไป
เข้าไปเลย ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ2 นาทีได้แล้วนะครับก็เหลือประมาณ3 นาทีนะครับไม่มีใครมาเลยนะทุกคน นี่นะคือที่ที่ผมแอบมันจะเป็นประมาณนี้เว้ยอันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยเพราะว่าว่างจัด แม้มันเป็นโม่อย่างนี้นะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วหัวเข้าไปในนี้นะทุกคนมันก็จะมิดมากเดี๋ยวขอแอบดูตรงนี้กันนะครับคือเราไม่ได้ไปไหนจากที่นะเราไม่ได้ผิดกฎ ไปดูต่อมันเข้าไปนอนอยู่ในนั้นทุกคน เดี๋ยวไปดูต่อกัน ทุกคนดูมันดีมันนอนแอบมากเลยอะ นี่นะทุกคนดูมันโคตรตั้งใจแอบอะเดี๋ยวเราไปก่อนเดี๋ยวเรา ไปเร็ว เรากลับที่เรานะครับ ผมไม่อยากดูนะเพราะตอนนี้มันน่าจะขึ้นมันน่าจะอยู่ในห้องอยู่นะครับเพราะไม่มีเสียงเลย ตอนนี้ก็ผ่านมา3 นาทีแล้วทุกคน ผมจะไม่อ่อนให้มันนะครับเพราะว่ามันดูโตอะ ทุกคนตอนแรกผมว่าผมจะขึ้นไปข้างบนนะแต่ไม่ได้ขึ้นนะ ลืมมาดิ คิดว่าน่าจะเอาที่แอบปลอดภัยที่สุดนะ โหแต่น้องผมมันลงทุนมากนะทุกคนมันแอบได้ยากนะทุกคน ไหนไหมหญ้าที่มันแหว่งลงไปนะครับ โหมันอยู่ไหนวะอยู่อะ ทุกคน มันมีเสียงคนเดินมาข้างใน
มาดูห้องแรกกันนะคะทุกคน นี่บันไดที่นี่สวยมาก ห้องล็อกไหมเอ่ย ไม่ล็อกด้วย แรมเป็นห้องโล่งนะทุกคนเสียงไอโคแหละ ไม่มีนะจ๊ะ เรามองดูข้างล่าง ยังไง ยังไงไม่มีนะจ๊ะ ไปดูข้างหลัง ทุกคนเราได้ยินเสียง คน ยังไงจ๊ะ ยังไงไม่มีนะ ทางนี้ไม่มีนะ ได้ยินเสียงไม่ข้างบนก็ข้างล่างแหละ เหลืออีก2 ชั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันให้ครบเลยเพราะต้องละเอียดนิดนึง ไปจ้ะ ขึ้นไปจ้ะ ยังไงยังไง อยู่หรือเปล่า ดูทรงแล้วห้องนี้เหมือนจะล็อกนะคะทุกคนอาจจะน่าจะไม่มีคนอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันล็อกหรือเปล่า ตอนนี้คือขึ้นมาสูงมากแล้วลมเย็นมากโอเคห้องล็อกนะ อยู่ข้างบนหรือเปล่า อยู่หรือเปล่า แต่ข้างบนมันเป็นโล่งๆนะทุกคน น่าจะไม่มีใครหรือเปล่า ว่าไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากเลยอะ
ทุกคนมันขึ้นไปชั้น4ทุกคน มันน่าจะไม่เห็นผมนะ แต่ผมไปเรียกน้องผมแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์มันข้างหน้าเลยหมดเวลาแล้วนะครับ ต่อลุกเร็วหมดเวลาแล้ว นี่นะน้องผมนอนอยู่นี่ เป็นเวลาแล้วเราชนะแล้วต่อ หมดเวลาแล้วนะครับ
ยังไม่5 นาทีเลย
เอ้าฉันถ่ายอยู่ฉันนับอยู่
ยังไม่5 นาทีเลยเพิ่ง3 นาทีเอง
เอา
เจอแล้วดูอยู่
ทุกคนก็สรุปเกมนะคะก็ ไม่รู้ว่าเวลามันถึงไหมเพราะว่าเวลาของแต่ละคน
ถึงทุกคนถึงผมดูอยู่มัน5 นาทีนะครับ
มันกดไม่เท่ากันนะ แต่คืออูอ่ะกดหลังจากนับ20 วิจริงๆนะคือมันเพิ่งได้3 นาทีเอง แต่ก็ช่างมันนะคะทุกคนเพราะว่าฝนก็
เนี่ยพี่โตมันขึ้นอย่างเงี้ย
ฝนมามืดแบบร
ฝนก็จะตกแล้วด้วยแหละแล้วก็
มันขึ้นอย่างเงี้ย
อบทิศเลย
ทุกคนลองไปดู reaction ดิ
พี่โตทำให้บ้างดิทำให้บ้างดิ
ก็เดี๋ยวเรา
ไม่เป็นไร
มันก็หลุดอ่ะ
ไม่เป็นไร
มาลากันก่อนเนาะก็อย่าลืม
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่อง
กดไลค์
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
Toe Kung ด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวสำหรับ
กดแชร์ด้วย
แล้วก็กระดิ่งด้วยครับ
อูนะคะ อูคิดอยู่ว่าจะเปิดช่องตัวเองดีไหมเนาะก็จะเป็น AUEESR นะคะคือ
โอ้ยคันเลยอ่ะ พี่โตคันเลยอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับขึ้นช่องให้
ทำช่องไว้แล้ว ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ลงอะไรนะ AUEESR นะคะชื่อเดียวกับ
โอ้ยแสบคันอ่ะ
IG เลยนะคะทุกคนก็ไปแล้วนะคะอย่าลืมกด
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ